ฮัลโหลกลับสู่เกม Dinkum นะคะ ก็ เดี๋ยว EP นี้เราไปพัฒนาบ้านเมืองต่อกันดีกว่า วันนี้ฝนตกดีมากไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวไปหาคุณยายก่อนดีกว่า ไปดูซิว่ามีใครมาอยู่กับเราเพิ่มหรือเปล่า ร้านเฟอร์นิเจอร์ โอเค ร้านเฟอร์นิเจอร์ อยู่ตรงไหนดี ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ละกัน ไหนดูซิใช้อะไรบ้าง ใช้นิดเดียวเอง ไม้ธรรมดา ไม้ปาล์ม แล้วก็ น็อต สังกะสี โอเค ไม้ธรรมดา ไม้ปาล์ม น็อต แล้วก็สังกะสี สังกะสี วันนี้คุณลุงไม่เปิด ลุงจอร์จเปิดร้านปะ วันอาทิตย์น่าจะไม่เปิด เอ๊ะ เปิดเหรอ อ๋อ วันนี้วันเสาร์นี่หว่า ยังเดี๋ยวมา ใส่เข้าไป รอพรุ่งนี้ เดี๋ยวเอาของมาขายลุงจอยก่อน นี่ ทับทิมแดง กี่บาท กี่บาท โอ้ ได้น้อยจัง 63,000 ขอบคุณครับลุง หาคุณยายก่อน ยายคุณยาย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอาตังค์มาก่อน วันนี้นายธนาคารเปิดปะเนี่ย เหมือนจะไม่เปิด เอ้ย อ๋อ กดถูกแล้ว เอ้ย ขอบคุณครับคุณยาย ฮัลโหล ด็อกเตอร์ อะไรอะ ต้องการอะไร ชีส ทำไม่เป็น เรายังไม่รู้วิธี คั้นนมเลย เมืองนี้นี่ไถ่เงินเก่งมากเลยเนาะ ว้าว ขายฮะ อุ้ย ขายฮะ ขอบคุณฮะ วันนี้หยุดกันเยอะเลย วันเสาร์ ไม่เปิดร้านกัน โอเคมีอยู่ ได้มาจากลุงพอดีเลย เอาไปเลย เอา หายไปไหนวะ ชุดมันไปไหนอะ เอ้า ชุดหายไปไหน โปเตโต้เหรอ กี่ลูก เอาไม่ใช่นี่หว่า ไอ้นี่ มะเขือเทศยังไม่มี ยังไม่ออกลูกเลย ปลูกแล้วแต่ยังไม่ออก เมื่อกี้ต้องการเสื้อผ้า คนขาย อ่ะ เอาไปเลย อ่ะฮะ อ่ะฮะ ว้าว ขายทิ้ง ลุง ได้ตังมา ขายขาย แล้วก็ซื้อคีย์การ์ดเก็บไว้ ก็ซื้อ pickaxe ไปด้วย พรุ่งนี้ลุงหยุด ไม่มีอะไรแล้ว เอาลืมให้อาหารสัตว์ อาหารไก่มาส่งแล้วจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่รู้เลยว่าไอ้เครื่องนี้มันใช้ยังไง ไม่เห็นมันให้อาหารให้เลย หรือว่าไก่มันไปกินกันตรงนี้ หรือเปล่า หรือไง ไม่รู้ ขอบคุณสำหรับขี้ ไข่เริ่มเยอะละ ภารกิจวันนี้คงไม่มีอะไรละ ตื่นไปนอนแล้วก็ เจอกับร้าน ลุง ขายเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า รีบนอนรีบนอน นี่ลืมทำภารกิจประจำวัน ขายแมลงเหรอ ที่จับผีเสื้อ ขายแมลงกี่ตัว 3 ไปติดกล่อง อ้าวโธ่ อันนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ 3ตัว เลยครบ เอาไปขายให้ลุง ลุง เฮ้ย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 กดผิด อ่ะ ขอบคุณฮะ แล้วก็ ขุด5ครั้ง เฮ้ย ไอตัวนี้ไม่มี ผีเสื้อนี้ไม่มี ไป ไหนวะ เดี๋ยวหาแร่ก่อน ยังไงแร่ ว้าว ได้เนื้อฟรีว่ะ 5ครั้ง เค จุ๊บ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  เน่เน่เน่ แร่อยู่ไหนนะ เจอยังแล้ว เฮ้ย ไหนวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือน บุคคลลึกลับมา แต่อยู่ไหนอะ เขาจะอยู่ริมแม่น้ำ นู่นไง นู่นไง ไหนดูซิ มีอะไรให้เรา ซื้อบ้าง เอ้า มีจะขายเหรอ ขายเนื้อไป 3,600มีอะไรให้เราซื้อบ้าง แต่เราไม่มีตังค์ <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อู้ อันติ16เลย แล้วก็ธนูลูกธนู เอ๊ะไม่มีตังค์อ่ะ อ้าว หายไปไหนแล้ว นู่น โอเค ไม่มีตังค์จ้า แรกก่อน กล้วย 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 อีก2ครั้ง นั่นไง เจอแล้ว อู้ แร่เต็มเลย แต่ไอ้ดีบุกมัน รู้สึกว่าจะไม่ค่อยจำเป็นแล้ว ตอนนี้คือดีบุกเยอะมาก ตอนนี้ที่จำเป็นมากที่สุดก็คือไอออน จำเป็นสุดๆ เอ๊ะภารกิจเสร็จสมบูรณ์ อยากได้ไข่อะ ได้ไข่ เย็บเย็บเย็บเอ้ย <laughs> เอ้ยอย่าทำอะไรฉันนะ ว่าตายปะ <laughs> อยากรู้ว่าไข่ อุ๊ย เราเจออะไรไม่รู้ นี่คืออายัง ดาวเทียมเหรอ ดาวเทียมตกลงมา ได้ทานเต็มเลย เฮ้ยเรารักไข่มา <laughs> ก็คือไข่เอาไปทำอะไรได้ไหม เดี๋ยวนะ บ้านเราอยู่ไหนก่อน เอ๊ะ บ้านอยู่ไหนวะ บ้าน บ้าน บ้านฉันหาย ไหนวะเนี่ย อ๋อ เจอแล้ว อ่ะ มาไว้ ทางโน้น ไม่รู้ว่าไข่เอาไปทำอะไรได้ แร่เต็มเลย เอ๊ะ กลับบ้านเรา เสบียง เสบียง เก็บเสบียง ปุ๊บ แล้วเดินดีๆไม่ชอบลงน้ำเฉย เอ้าลืมกิน ขอกินก่อน เฮ้ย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  <laughs> อะไรครับเนี่ย อุตส่าห์เก็บไข่มา <laughs> กดผิดอ่ะ จะกดกินมะม่วงอ่ะ ไปกดโดน โอ้ย อุตส่าห์แบกมา กลับบ้านกลับบ้าน ว้าว โอเค โอเคดีกว่า ปึ๊บ ยายา ไอ้ จึ๊บ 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 เราต้องการเนื้อไอเค ในการลงเหมือง มันทำให้หัวใจเราแบบ ฮึกเหิมมากขึ้น โอ้ย เสียดายอ่ะ เสียดายไข่ เผื่อเอาไปทำอะไรได้ แต่ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้ บ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว ฮัลโหล คุณผู้หญิง เอาผีเสื้อมาเก็บก่อน นี่มันสีเดียวกันปะ น่าจะไม่ใช่ แล้วก็เผาแร่ เอา อ๋อ มีแค่4อัน เก็บกล้วย สาวะแล้ว เอ๊ไปนอนดีกว่า ไอเค ฟันไอเค แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ โอเค ไปนอน แล้วก็จะได้ร้าน และลุงร้านเฟอร์นิเจอร์ก็จะมาอยู่กับเรา เอ้ย มันวันเดียวหรือ2วันวะ อีเสียดายไข่อ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าไข่เอามาทำอะไรได้เปล่า เอ๊ะไหนดูร้านลุงมา เอ๊ะ ยายส่งอะไรมา ขอบคุณครับคุณยาย ร้านลุงมายังอ่ะ เอ้ายัง2วันเหรอ โอเค เดี๋ยวข้ามไป วันที่ร้านลุงมาเลยละกัน โอเค วันนี้ร้านลุงมาแล้ว ว้าว ฝนตกด้วย ริเวอร์ อ้าว ลุง เปิดปะเนี่ย 10 โมง หยุดวันอังคารกับวันพุธ โอเค วันนี้วันจันทร์ อุ้ย โอ้โห ตกใจ เฮ้ย เฮ้ย คืออย่างอ่ะ แล้วไงอ่ะ เราทุบเหรอ หรือว่าไง หรือว่าขายอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวนะ ขอหาข้อมูลก่อน ว่าเราหาไม่เจอว่ามัน ลองทุบไหม แต่เสียดายอะ ถ้าเกิดทุบไปแล้วมันสามารถขายได้อะไรเงี้ย เราไปทำอะไรอะ เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> หาข้อมูลไม่เจออะ โอเค ร้านลุง เปิดยัง เปิด10 โมงยังไม่เปิด ฟ้าผ่าลงมาก็คือตกใจอะไรวะ เมื่อไหร่ลุงจะเปิดเนี่ย โมง
นิวะละบะอะบะยบ เอวะยบะระ มานินิปะปะมาเอละบะยบะนิเอนิละบะ อะอะ
อะไรนะ คุณยายต้องการ แมลงวัน
ยบยบ ยบมา ละบะ เออะ วะระละบะระนิเอละบะเอวะนิวะวะเอวะมาอะเอ
เออเปลี่ยนรองเท้าบ้าง ลุงเปิดยัง9 โมงลุงเปิด9หรือ10นะ ยังไม่เปิด น่าจะ10อะไรผีเสื้อเหรอ กลางคืน เอ๊ะ ต้นไม้โตแล้วโตเล่า 10 โมงแล้ว อีกนิดเดียว ขอบคุณสำหรับหมวก โห หมวกอวกาศ เปิดยัง เอ๊ะลุงเปิดแล้ว ลุงขายแต่ของเดิมๆอ่ะ อันนี้พรมเหรอ นี่ผนัง สีขาว คืออะไร ทำอะไรไม่ได้ ต้องการเฟอร์นิเจอร์เหรอ แป๊บนึงลง อันนี้คือของที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหม เราก็มีหมดแล้วอะ พรมแล้วก็วอลเปเปอร์ สีขาวไม่เอา เมื่อกี้ลุงต้องการเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ เอาอะไรให้ลุงดี เอ้าอ๋อโซฟาอยู่นี่ เอานี่ละกัน เอ๊ ขอบคุณฮะลุง โอเคก็ สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ก็เจอไข่อะไรไม่รู้แปลกๆนะคะ ฟ้าผ่ามา <laughs> เดี๋ยว ฟ้าผ่ามาเปี้ยง แล้วก็มีไข่อะไรก็ไม่รู้มานะคะ เดี๋ยวจะลองไปหาข้อมูลดูนะคะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย